สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรครบล่าง ประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ อ่ะ คลิปนี้มาดูสูตรครบล่างนะคะ จะเป็นครบล่างชุดที่สองนะคะ เป็นครบล่างชุดเอ่อของเงินเทวดาสองนะคะท่านผู้ชมชุดชุดนี้อาจารย์นำมาจากเล่ม บี เจ็ด อ่ะ ดูซิว่าใครจะชอบแนวทางของชุดที่หนึ่งนะคะ หรือว่าใครจะชอบชุดที่สองนะคะ ในชุดที่สองนี้ก็คำนวณออกมานะคะ ได้อยู่ในแนวทางของเลข แปด เก้า สอง สาม สี่ นะคะ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าบวกสามเป็นสิบสอง สองและสาม สี่นะคะ ออกมาที่เก้า สี่ งวดที่หนึ่ง อันนี้จะครบล่างเลยนะคะ สิบหน่วย เก้า สี่ งวดที่ งวดที่สองนะคะ สังเกตนะคะ สูตรนี้จะยังเดินอยู่แค่ห้าตัวนะคะ งวดที่สองก็ สอง สาม หก เจ็ด แปด นะคะ ออกสาม เจ็ด ส่วนงวดที่สามนะคะ สี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์ ออกห้า เก้า งวดที่สี่นะคะ ได้ล็อกเดียวกันนะคะ สี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์ ออกศูนย์ ศูนย์ งวดที่ห้านะคะ แปด เก้า สอง สาม สี่ นะคะ ออกสาม สอง ต่อไปงวดที่หกนะคะ สอง สาม หก เจ็ด แปด ออกสาม แปด งวดที่เจ็ดนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หก ออกหก หนึ่งนะคะ งวดที่แปด เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม ออกสอง หนึ่ง งวดที่เก้านะคะ หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด นะคะ ออกห้า หนึ่ง ต่อไปงวดที่สิบนะคะ สอง สาม หก เจ็ด แปด ออกสอง สาม อยู่ใกล้ๆกันนี่เลยนะ สอง สาม งวดที่เราจะใช้เป็นงวดที่สิบเอ็ดนะคะ เอ่อ หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ จะ มาที่ตัวไหนนะคะ ถ้าใครชอบแนวทางทางเลขนะคะ อาจารย์ชอบเลขหกนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าสังเกตนะ หก หนึ่ง อยู่ตรงนี้นะ หก สอง ห้า สาม อาจจะเป็นหกนะคะ ชอบแนวทางของเลขหก เอ่อ จากสูตรอื่นๆที่เราเรียนมาด้วยนะคะ ก็จะมีแนวทางของเลขหก แล้วฝั่งทางนี้อาจารย์จะชอบเลขหนึ่งนะคะ คู่นี้อาจารย์จะชอบหกหนึ่งเลยนะคะ ว่าจะดูที่ว่า หกหนึ่งหนึ่งหกนี้จะเดินไหมนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเราจะจับ เอ่อ ตามแบบฉบับทั่วๆไปก็จะจับได้ดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือ หกเจ็ดนะคะ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง และหนึ่งสองนะคะ ตามนี้เลย แล้วถ้าตัวเด่นนะคะ เป็นเด่นระยะยาวๆที่เราตามอยู่สูตรเก่าๆนะคะ จะเป็น เอ่อ หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็สาม ห้า หก ถ้าเป็นสูตรเงินเทวดาหนึ่งอาจารย์จะชอบ ตัวชนที่เป็นเลขสามนะคะ แล้วนำไปจับกับสูตรที่เป็นเลขคู่นะคะ มันก็จะได้ชุดหนึ่งก็คือชุดสามแปด แต่ถ้าสามแปดไม่มานะคะ อาจารย์คิดว่าสูตรนี้จะเป็น เอ่อ หกนะคะ ที่เป็นทางเลขเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหม แล้วก็มาจับฝั่งนี้ก็เป็นหกหนึ่ง หกสอง แล้วก็เลขสามจะไม่มียังไม่มีนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ ตามนี้เลย อ่า สูตรไหนจะเข้าสูตรไหนจะหลุดนะคะ ถ้าสูตรนี้เข้าอาจารย์จะชอบที่หกหนึ่งนะคะ หกหนึ่ง ก็ จะเอาไว้ไปสรุปให้นะคะ อันนี้ก็ดูแนวทางไปก่อนเนาะ เพราะว่าเหลืออีกหลายวันอยู่นะคะ ตามนี้เลยนะ แล้วสูตรเด่นนะคะ เรา เราก็เรียนไปหลายสูตรเลยนะคะ เช่น หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มี สี่ หก แปด นะ ถ้า สี่ หก แปด อาจารย์ก็จะชอบตัวคู่นี้ที่ชนกันก็เป็น สาม แปด นะคะ แล้วก็มี เจ็ด แปด เก้า ก็ชอบแนวทางของเลข แปด นะคะ แล้วก็มี หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ อ้าว ฝั่งนี้อาจจะเป็น หนึ่ง หก หรืออาจจะเป็น สาม แปด ก็ได้ จะมีเด่นนะคะ แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม แล้วก็วิ่งที่เป็นเลข แปด เลข สาม นะคะ แนวทางของวิ่งแต่ละสูตร อาจจะเป็นแนวทางเลขวิ่งที่เป็นเลขหนึ่งก็มีนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นไม่ทราบว่าจะมาตัวไหน ถ้ามาในสูตรนี้นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ หนึ่ง หก นะคะท่านผู้ชม หนึ่ง หก นะ ที่ชอบชอบอยู่นะคะ สูตรมันก็ไม่จำเป็นจะต้องเข้าทุกสูตรนะ ก็ต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งเข้า สูตรใดสูตรหนึ่งหลุดนะคะ ที่เราเรียนมาก็หลากหลายสูตร อาจารย์คิดว่าน่าจะมีสูตรเข้าบ้างแหละนะ ไม่ใช่ว่าหลุดทุกสูตรเลยนะคะ ตามนี้ นี่ค่ะ อันนี้แนวทางของ ชุดที่เราคิดว่าน่าสนใจนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยลดหน้าจอมานะคะ ที่เราเรียนมาถ้าเป็นเฉพาะงวดที่เราจะใช้นี่จะมีเลขวิ่งที่เป็นเลขสามนะคะ เลขวิ่งที่เป็นเลขแปดนะคะ แบบนี้เลย อาจารย์สอนไปแล้วนะคะ เลขวิ่งที่เป็นเลขแปด เลขวิ่งที่เป็นเลขสามนะคะ แล้วก็ เลขวิ่งที่เป็นเลขหนึ่งก็มีนะคะ จะเป็นถ้าเป็นหนึ่งแปดอันนี้ก็ไม่มีในนี้เนาะมันเพราะฉะนั้นมันก็จะแยกเป็นสองทางอย่างที่อาจารย์บอกไว้นั่นแหละนะ นี่แหละ ถ้า สามกับแปดอันนี้ไปอยู่ในครบล่างเทวดาหนึ่งมีเลขเลขสามเลขแปดนะคะ แต่อันงวดสูตรนี้ไม่มีเลขสามเลขแปดถ้าเป็นเลขหนึ่งก็จะมีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าทางเลขตรงนี้มาก็อาจจะเป็นหนึ่งหกเป็นได้นะคะท่านผู้ชม อาจารย์ก็ชอบ เพราะว่าไปอยู่ในแนวทางที่เราจับแบบสี่ชุดตรงหกชุดตรงอะไรแบบนี้นะคะ มันก็จะมีแนวทางที่เรากันไว้นะคะเราคัดเอาไว้นะคะณเวลานี้ก็มีอยู่ประมาณทุกกันทั้งหมด เออสามสี่ชุดนะ เดี๋ยวว่าดูแล้วดูอีกทีหนึ่งว่าตัวไหนจะเป็นตัว น่าจะเด่นที่สุดนะคะ อ่าตามนี้เลยเนาะแล้วถ้าเกิดเราจับไขว้ตามลักษณะแบบนี้อาจารย์ก็จะชอบคู่ที่เป็นคู่นี้นะคะ เอาอันนี้ที่เป็นเลขหนึ่งแล้วอันนี้ที่เป็นเลขหกนะคะ แล้วหนึ่งกับหกก็เป็นแต้มเจ็ดใช้แต้มแบบสี่ตัวก็จะได้เช่นกันนะคะ มีแต้มสี่ตัวรองรับอยู่นะคะ ส่วนตัวอื่นๆก็จะยังไม่ชอบเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชม อาจารย์ก็ชอบเล่นแนวทางทางชอบเล่นทางเลขอย่างนี้นะคะ มันจะมีโอกาสถูกนะแบบมาแบบฟุกๆอะไรแบบนี้นะคะ เป็น คลิปง่ายๆเนาะแล้วอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูตรงนี้นิดนึง มันจะมีแนวทางของ สูตรเป็นสูตรเด่นนะคะ เป็นเด่นระยะยาวแบบนี้เลยนะคะ ยี่สิบหกงวดนะ แนวทางของเลขคู่ออกสามแปดเห็นไหมคะ สามแปด อ่าแล้วก็มีแนวทางของเลขคู่ออกหกหนึ่งนะ แล้วในทางของเลขคี่ออกมาที่สองหนึ่ง เลขคี่ออกห้าหนึ่ง เลขคู่ออกสองสามนะคะ แล้วส่วนงวดนี้จะเป็นแนวทางของเลขคี่อาจารย์ก็คาดว่าน่าจะเป็นเลขหนึ่งหรือว่าเลขสามนะคะ มันจะต้องมีเลขคี่ผสมอยู่ ก็เขียนตรงนี้ไว้ประมาณหกหนึ่งหนึ่งหกแล้วก็มีแปดสามหรืออาจจะเป็นแนวทางของหนึ่งเจ็ดอะไรลักษณะแบบนี้ที่อาจารย์คาดคาดการไว้จากที่เราเรียนมาแบบหลากหลายสูตรนะคะท่านผู้ชม มองไม่ค่อยเห็นก็แบบนี้เลยเนาะ เบิ้ลเข้ามาให้มันเห็นชัดขึ้นนี่ค่ะแนวทางของคู่คี่นะคะระยะทางการเดินณเวลานี้ก็สามสิบงวดแล้วนะคะ มันไม่มันไม่ปักหลักนะถ้าปักหลักแบบสูตรแบบนี้ส่วนใหญ่มันจะหลุดนะมาประมาณสักสิบ สิบหกสิบเจ็ดงวดก็หลุดแล้วนะคะแบบนี้นะคะมันจะไม่เดินนานแต่ถ้าเป็นตัวเด่นน่ะ เป็นเด่นแบบคู่คี่เราจะดูแค่ว่างวดนี้น่าจะมีเลขอะไรผสมอยู่นะคะแต่ถ้าเป็นปักหลักก็หลุดไปตั้งนานแล้วแหละเนาะ อันนี้มันคือคี่ก็ได้คู่ก็ได้นะแต่ถ้ามันออกแบบ ถ้าเราทำได้เป็นแนวทางของเลขคี่อย่างนี้นะแล้วหวยมันออกแบบสี่แปดอะไรอย่างนี้ สูตรก็หลุดเลยนะคะไม่มีเลขคี่ผสมแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ชอบอยู่สำหรับสูตรนี้ ก็จะใช้เป็นแนวทาง ส่วนมี เอฟ ซี ถามกำลังวันมาเนาะ กำลังวันก็ งวดนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งห้าแปดนะคะท่านผู้ชมหนึ่งห้าแปด เอ่อถ้าเลขหนึ่งก็จะเชียร์เป็น เป็นแนวทางของ หนึ่งหกแล้วกันเนาะถ้าเป็นเลขแปดก็อาจจะเป็นสามแปดนะมีประมาณนี้เนาะถ้าเป็นกำลังวัน เดี๋ยวเขียนไว้ตรงนี้แล้วกัน มีเวลาอีกนะคะเวลาเหลือเยอะเลยนะสำหรับคลิปนี้นะคะ เขียนไว้ตรงนี้แล้วกันเว้นหน่อยกำลังวันเนาะ กำลังวันแป๊บหนึ่งนะ กำลังวันอะไรล่ะวันเสาร์ เข้าล่างมาสองงวดติดแล้วนะคะ แล้ว อาจารย์เล็งมาก่อนเนาะตั้งแต่ โอ้ งวดที่หกสิบสองถึงเจ็ดสิบแปดนะหน้านี้ทั้งหน้าเลยกำลังวันยังไม่เคยหลุดเลยนะท่านผู้ชมมันจะมาบนบ้างล่างบ้างนะส่วนใหญ่บนเยอะนะ บนเยอะกว่านะคะ กำลังวันเสาร์ น่าจะเป็นหนึ่งห้าแปด หนึ่งห้าแปด ถ้ามาล่างเนาะเพราะมันเข้าล่าง หนึ่งออกห้าหนึ่งใช่ไหมสามออกสองสามมันจะมีตัวแบบนี้นะหนึ่ง เว้นหน่อยแล้วกันหนึ่ง ห้า แปดนะถ้ามันเข้าล่างต่อ ห้านี้ยังจะจะยังไม่ค่อยเจอตัวเด่นเนาะ เพราะหนึ่งสองสาม ถ้าห้าสามห้าหกอันนี้มันก็จะไปชนกับแนวทางของเลขคู่ ประมาณอะไรสี่หกแปดอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นอาจารย์ชอบนะคะมีอยู่สอง สองลักษณะนะตอนนี้นะก็คือ ถ้าให้น้ำหนักก็โอ้โห น้ำหนักตัว เออตัวแรกเลขหนึ่งนะจะเป็นหนึ่งหกนะคะ อ้าว ให้หนึ่งหกแล้วกัน ข้างล่างก็เป็น เอ่อแปดสามนะคะด้านล่างเลขแปดตัวนี้นะ ถ้าหนึ่ง ก็ให้เป็น หนึ่งหกแห้งยัง แปดสาม งวดนี้อาจารย์จะไม่ชอบเลขห้าล่างนะคะ อันนี้เราพูดถึงล่างนะ ล่างไม่ชอบนะ เพราะว่าดับขาดล่างนะคะ แต่งวดนี้จระเข้ฟาดหางอ่านเอาไม่อยู่นะคะท่านผู้ชมยังไงก็ให้ติดไว้ด้วย อันนี้คือจระเข้ฟาดหางนะคะ อันนี้ก็คือดับขาดล่าง อันนี้คือดับจากครบล่างนะคะ เลขศูนย์นี่นะแบบนี้มีทั้งหมดสามตัวนี้แหละ นี่นะคะ อาจารย์ก็ ฝากให้คิดไว้เฉยนะคะ ว่าตัวเลขเนี่ยมันมีอยู่แค่ห้าตัวนะ ที่มันยังเดินอยู่สำหรับเอ่อในสูตรเทวดานะเงินเทวดาสองเนี่ยนะ มีอยู่ห้าตัวเนาะเราก็ไม่ทราบว่ามันจะมาที่สูตรไหนนะคะก็เลยจำเป็นต้อง สอนให้หลากหลายสูตรเข้าไว้นะเพราะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ก็ชอบตัวเลขที่ไม่เหมือนกันเนาะ บางท่านก็รออาจารย์สรุปนะอาจารย์ก็กำลังคำนวณหาสูตรไปเรื่อยๆเนาะว่ามันน่าจะเป็นตัวไหนนะคะท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้เนาะ ลองเช็คดูนะมันจะเป็นทางเลขนี้หรือไม่นะคะ ก็เหลืออยู่แค่นี้เลขอยู่แค่ห้าตัวนะคะตัวที่เราตัวที่เด่นก็มีตัวหนึ่งกับสองนะ สองสามไปแล้วน่าจะสองอีกไหมถ้าสองน่าจะ ไปจับกับ เอ่อตัวสองเจ็ดก็ได้นะคะท่านผู้ชมตัวสองกับเจ็ดแต้มเก้าแล้วแต้มก็มีอยู่นะใครชอบเนี่ยสองเจ็ดก็ได้นะคะ ถ้าไม่เอาหกหนึ่งก็สองเจ็ดก็อยู่ในส่วนในส่วนของตัวสำรองเหมือนกันนะคะสองเจ็ดแต่สามห้าหกก็จะหลุดไปแบบนี้นะคะ สามห้าหกก็จะหลุดไปนะ สามห้าหกก็สวยนะคะสูตรนี้อาจารย์ก็สอนไปแล้วเนาะสามห้าหกอยู่ใน อี พี ต้นๆแรกๆเลยนะคะที่เราเรียนกันเนาะ อันนี้เราก็มาดูตั้งแต่งวดที่เจ็ดนะถึงงวดที่สิบเอ็ดเลยนะคะ อาจารย์ลดหน้าจอให้แคปไปแล้วล่ะนะเอาคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะอาจารย์ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ